ทีเด็ดเฮาใส่จิโป่มพร้อม <laughs> ใส่แบบมันโตเลย บ่ต้องใส่ จิโป่ม ทางบ้านเป็นจิโป่มนะครับ แต่ละภาคก็จะเอิ้นบ่คือกัน อร่อย แบบ